สวัสดีค่ะ อันนี้ใส่กาวอีบ็อกซี่แล้วนะคะ จะเป็นแบบนี้แล้วค่ะ ตอนที่ใส่ไม่ได้รีวิว เพราะว่ามันแห้งเร็วมาก ต้องช่วยกันสองคนค่ะ พอเสร็จแล้วเราก็นำมาเก็บรายละเอียดอีกทีหนึ่ง ก็จะทิ้งไว้ประมาณวันหรือสองวันนะคะ เพื่อให้ความแข็งแรงของโครงสร้างบ้านนะคะ ประมาณนี้นะคะ ที่ใช้เตรียมเหล็กเมื่อวานนี่ค่ะ ทำเตรียมคานคอดินก็จะใช้กาวอีบ็อกซี่นะคะ ใช้เหล็กเก้ามิล ตัดแล้วทำเป็นข้อให้ยึดกาวให้เหนียวแน่นนะคะ อย่างที่เคยรีวิวมาแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ต้องทิ้งไว้ให้สักสองวัน แนะนำนะคะ ให้ช่วยกันสองคน อีกคนนึงต้องคนกาวไว้ เพราะกาวมันแห้งเร็วมากนะคะ เตรียมทำคานคอดิน ฝั่งนี้ก็จะมีเหมือนกันค่ะ เก็บรายละเอียดให้เรียบร้อย แล้วก็ทิ้งไว้สักสองวันนะคะ ใช้กาวอีบ็อกซี่ก็เป็นยี่ห้อนี้ค่ะ ให้ เอฟ ซี ดูเอาแล้วกันนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ จะเป็นอย่างนี้นะคะ ดูไว้เป็นแนวทางนะคะ อันนี้เสามุมใช้สี่เส้น ไปเรื่อยๆ เสามุมสี่เส้นเหมือนกัน แล้วก็เสากลาง เสากลางนี้แยกข้างนะคะ หกเส้น ทำเหมือนกันนะคะ ดูไว้เป็นแนวทางนะคะ สร้างบ้านด้วยสองเราค่ะ สวัสดีค่ะ